สวัสดีครับสวัสดีครับ รูปนี้จากม้าหลงทางนะครับ ผมนั่งทำที่จะแจ้งรายละเอียดอยู่พอดีก็อยากจะให้เห็นรูปม้า
โอ้ย โอ้ก็ได้ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
หลงทางที่เราไล่แล้วจนเร็วนะครับ ผมจนเร็วนะครับ
เดี๋ยว
รูปนี้เป็น16ทีจนนะครับ นะครับ ฝ่าย ดำเขา ก็เดินมาตามตำแหน่งนี้นะครับ แล้วเขาก็เดินย้อนกลับนะครับ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูว่า เหตุที่ทำให้เขาจนเร็วก็หมายถึงว่าเขาเดิน มาในตำแหน่งนี้นะครับ เขาเดินมาในตำแหน่ง เนี่ยครับเขาย้อนกลับตำแหน่งนี้ครับเขาย้อนกลับตำแหน่งนี้ก็เลยเหตุครับให้เขาจนเร็ว ถ้าเขาย้อนกลับมาจะลูกจน นะครับ ทีนี้เราก็สามารถ ไล่ ให้ เขาจนได้นะครับ ตามรูปแบบนี้นะครับ ลองดู เทคนิคในการไล่นะครับ ผมถ้าเขา เดินย้อนกลับไปนะครับ ถ้าจะให้จนดีกว่านี้ เขาต้องเดินมาอีก ด้านมุมที่ไม่จนนะครับ มันก็จะช้ากว่านี้นิดหนึ่งนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น เราก็ต้องหาโอกาส นะครับ ถ้าเราอยากชนะเราต้องหาโอกาสทำให้เราชนะในเมื่อเรามีโอกาสนะครับ ในเมื่อเรามีโอกาสนะครับผม นะครับ กันด้วยม้านะครับ3ตาสุดท้ายกันด้วยม้าลุกด้วยเม็ด นะครับลุกด้วยเม็ดลูกจนด้วยม้านะครับ ถือว่าเป็นเล็กๆน้อยที่ผมเอามาฝากกันแล้วครับ เป็นรูปที่จนเร็วตอนนี้นะครับผมครับผม